สวัสดีครับ วันนี้ครับผม จะมาเก็บฝัก ต้น Haworthia นะครับผม ตัวนี้เป็นต้น Haworthia นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้คือเขาไม่ติดนะครับผม แต่ส่วนมากนะครับ พวกที่ออกดอกครั้งแรกนะครับผมก็ผสมไม่ค่อยติดนะครับ วันนี้เราจะมาเก็บฝักต้นนี้ครับผม อันนี้คือต้น Haworthia ม้าเวียนนะครับผม ต้นนี้จะเป็นต้นเขียวนะครับ ก็นี่ครับฝักเขา เราก็ได้ผสมไว้กับต้นเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายใบแข็งนะครับผม นี่คือฝักของเขานะครับ แตกแล้วนะครับผม มาเก็บกันเลยครับ ข้างในก็จะมีเป็นเมล็ดนะครับ มีอีกสองฝักด้านบนนี่ ยังไม่สุกนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในกันนะครับ นี่ครับผม ข้างใน เพื่อนๆจะสังเกตเห็นดำๆนะครับ อันนี้นะครับ คือเมล็ดของเขานะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปเพาะกันนะครับผม ถ้าเกิดบ้านใคร เป็นโรงเรือนแบบเปิดแล้วมีลมพัดนะครับ ก็ควรหา ถุงที่เป็นตะข่ายครอบไว้นะครับ เพราะว่าเมล็ดเขาจะปลิวไปได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรา ไปเพาะกันเลยครับ ครับ อันนี้นะครับผมก็คือ ต้นอ่อนของต้น Haworthia นะครับ ที่เรา ได้ทำการ เพาะไว้นะครับผม อันนี้เราก็เพาะแบบ เป็นระบบเปิดนะครับ ก็คือ ใช้เมล็ดนะครับผมโรย บนวัสดุปลูกเลยนะครับ แล้วก็รดน้ำเมื่อดินแห้งนะครับผม ก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็ เพาะครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็ทดลองดูนะครับผม ก็ เพาะจากประมาณ เกือบ20เมล็ดนะครับ ก็งอกประมาณ 7-8 ต้นนะครับผม ก็มีแห้งไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เราจะมาอัปเดตให้ดูนะครับผม ก็ ทดลองทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่รับชม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการ เลี้ยง Haworthia นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ